สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆใช้งานโปรแกรมตัดต่อ CapCut นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อน ก็เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยเพื่อน แล้วก็ให้กดไปที่บวกโปรเจกต์ใหม่นั้นเพื่อนนะ เข้ามาหน้านี้แล้วเพื่อนๆอันนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะเพื่อนนะ เรื่องวิดีโอนะ กับเสียงอ่ะ ก็เดี๋ยวผมทวนอีกรอบนึงก็ได้นะเพื่อน ก็ให้กดบวกวิดีโอมาก่อน ผมจะตัดเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมหาคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวผมตัดให้ดู เอาเป็นคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ เอาเป็นคลิปนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆกดบวกตรงนี้นะเพื่อนๆ บวกเข้ามาเลย อันนี้มันเป็นหน้าจอเล็กนะเพื่อนๆนะ ผมเปลี่ยนเป็นนะ ก็ทีแรกผมปรับเป็นหน้าจอเล็กไว้นะเพื่อนๆ ก็รอบที่แล้วผมเสียงผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะ ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเสียงพวกเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็ให้เพื่อนๆกดฟังดูนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์ เสียงเพลง เสียงประกอบฉากอะไรอย่างนี้นะเพื่อนนะ ส่วนด้านเสียงเพลงตรงนี้นะเพื่อน ก็ที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วอ่ะ เนี่ย ไอเสียงเพลงพวกเนี้ยเพื่อนๆมันใช้ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปลงใน YouTube อ่ะ ผมไม่แนะนำนะเพื่อนนะ ก็คือมันจะติดลิขสิทธิ์นะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆเลือกเพลงในนี้นะ มันบางเพลงมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆ เพราะไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มนี้เขาผูกกันไว้หรือเปล่านะเพื่อน ก็มาถึงด้านตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแพมเพจนะเพื่อนนะ เป็นข้อความนะ นี่ เป็นข้อความแบบพิมพ์แบบธรรมดานะเพื่อน นี่เพื่อนๆ อันนี้เป็นข้อความแบบพิมพ์ธรรมดานะ สามารถลากใส่แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะเพื่อนนะ ก็ลบแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไปนะเพื่อน อันนี้เราก็ลากมานี่นะเพื่อน นี่ มันจะได้ขึ้นข้อความไม่สุดคลิปเรานะ ถ้าลากมาไม่สุดก็คือว่าลากมาครึ่งหนึ่งนะเพื่อน ข้อความมันก็จะหายไปนะ เห็นไหมหายไปแล้ว นี่ลบทิ้งไปนะเพื่อนนะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะเพื่อน เนี่ยมันก็จะมีข้อความแบบนี้นะเพื่อนนะ ลองเลือกดูได้เนี่ย ตัวอย่างมันมีให้บอกนะ เห็นไหมเพื่อน ผมบวกมาตัวอย่างนะเวลาผมเล่นนะ เวลาผมกดเล่นมันก็จะขึ้นเป็นรูปข้อความ ผมยังไม่ได้ใส่นะเพื่อนนะ ดูเพื่อน มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะเพื่อนนะ ข้อความ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างนะเพื่อนนะ ก็เรื่องข้อความก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ในนี้ได้ แล้วก็สามารถปรับแต่งข้อความได้นะเพื่อนๆนะ ก็คือ ให้เพื่อนกดมาที่ตรงนี้ครับ อันนี้คือใส่ข้อความนะ ว่าเพื่อนๆจะพิมพ์ว่าอะไร เพื่อนๆพิมพ์ว่าอะไรก็ได้ นะเพื่อนแล้วแต่เพื่อนๆเลย เนี่ย แล้วก็กดคลิกมาที่ตรงนี้เพื่อน มันก็จะมี อันนี้คือตัวหนา แล้วก็ เส้นใต้นะเพื่อน เส้นใต้ แล้วก็อันนี้ก็ตัวเอียงนะเพื่อนนะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ถ้าสมมุติผมเลือกใช้ตัวเอียง แล้วก็สี ถ้าผมไม่ชอบแบบตัวเอียงแบบนี้ ผมก็จะเอาเป็น ผมจะเอาเป็นนี่เพื่อนๆ มันก็จะมีให้เลือกนะ นี่ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบเลย นี่ เอาตามเพื่อนๆชอบนะ ส่วนสี ถ้าสีแถวนี้มันไม่ถูกใจเพื่อนๆอยากได้ตัวนี้แล้วเปลี่ยนสีก็คลิกตรงนี้เพื่อนๆ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะ ต่อมานั่นเพื่อน เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเพื่อนนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งตัวหนังสือนะเพื่อนเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ เนี่ย ถ้าสมมุติ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า นี่นะเพื่อนๆ ผมพิมพ์คำว่านี้ ตัวหนังสือมัน จะไม่ค่อยสวยนะเพื่อนเห็นไหม ผมอยากเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือนะ ก็ให้คลิกมาที่ ตรงนี้นะเพื่อนนะ ข้างบนเหมือนเดิมนะ คลิกเข้าไป แล้วกดที่ตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้นะเพื่อนว่าเราจะเอาแบบไหน ตัวหนังสือมันก็จะมีให้เราเลือกแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนหาได้เลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เรานะเพื่อน แต่ตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยน มันต้องกดเล่นก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันใหม่เดี๋ยวเพื่อนๆ ขออนุญาตลบก่อนนะเพื่อนนะ เอาง่ายๆเลย basic ก่อนเลยนี่เพื่อนๆคือคลิปผมนะมันไม่ได้อะเพื่อนๆเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเอาคลิปใหม่ก่อน คลิปมันไม่ได้นะเพื่อนนะ คือคลิปผมมันเป็นคลิปเล็กกันเพื่อนเอาอันนี้ดีกว่า จะได้ใหญ่ๆหน่อย ถ้าผมจะใส่ตัวหนังสือนะเพื่อนก็คือว่านี่บวกมาเลยเพื่อน อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอขนาดเดสก์ท็อปนะ เดสก์ท็อปนะเพื่อนนะ นี่ตัวหนังสือ ก็พิมพ์ลงไปเพื่อนว่า เพื่อนๆจะพิมพ์ว่าอะไร ผมก็จะพิมพ์อย่างนี้นะเพื่อน ส่วนด้านตัวหนังสือนี่ก็คือ เลือกเปลี่ยนไปเลยเพื่อนนี่เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนตัวหนังสือแบบน่ารักน่ารักอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะหนาใหญ่บาง นี่เพื่อนๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะส่วนสีตรงนี้ผมก็พูดไปแล้วนะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะเพื่อน ก็คือ หมดแล้วเพื่อนอันนี้ด้าน ข้อความนะเพื่อนนะอันนี้ก็จะเป็นพวกข้อความหมดเลยก็ให้เพื่อนๆหาใช้กันเอาได้เลย อันนี้ก็ข้อความนะเพื่อนนะนี่ เป็นแบบภาพเคลื่อนไหว นี่เพื่อนๆเห็นไหมเพื่อน มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อนเป็นภาพเคลื่อนไหวนะ แล้วไอ้ภาพเคลื่อนไหวก็ปรับแต่งได้เหมือนกันนะเพื่อนนะเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ ก็สามารถปรับแต่งได้หมดเลย ถ้าเพื่อนๆเอามาก็อย่าลืมลากกันนะครับลากมาให้สุดกับคลิปด้วยนะไม่งั้นข้อความเพื่อนๆก็จะไม่มาสุดนะเพื่อนๆนะ อันนี้ข้อความผ่านไปแล้วนะเพื่อน ว่า เรื่อง ต่อไปเพื่อนสติกเกอร์ครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเพื่อนๆสติกเกอร์กดบวกนะ เวลาเพื่อนๆกดเล่นเพื่อนก็เลือกวางเอานะขยายนะ ขยายหุบว่าจะเอาไปวางตรงไหน เพื่อนก็สามารถเลือกขยายหุบแล้วก็วางกดเล่นได้ มันก็จะขึ้นเป็นข้อความมาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนได้ข้อความนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งอ่ะ
Headshot.
ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนด้านข้อความนะ เอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์นะเพื่อนนะ พูดผิดนะเพื่อนขออภัยนะ ต่อมาสติกเกอร์แล้วนะเพื่อนก็มา นี่ครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆเอฟเฟกต์นะเพื่อนนะมันจะมีเบอร์หน้าเบอร์หลัง หน้าชัดหลังเบอร์ก็มีนะเพื่อนก็ นี่ถ้าผมกดคลิกมาแล้วนี่ผมใช้แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน เพื่อนๆก็จะเห็นนะ ว่า ข้างหลังผมมันจะเบลอหมดเลยนะเดี๋ยวผมกดเล่นให้ดู มันก็คือว่ามันจะเบลอไปหมดเลยนะเพื่อนนะอันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้แบบไหนอะ เพื่อนๆก็หาใช้กันได้นะอันนี้คือ สีสันเกินไปนะเพื่อนนะ หาเลือกใช้ได้เลยเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ นี่ไฟวิบวับเพื่อน อันนี้ก็หลายจอนะเพื่อนนะ สามารถเลือกใช้ได้เลย ไปเพื่อนไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะเพื่อนนะ แบบเวลาเปิดตัวแล้วมันจะหมุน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 นะ อันนี้ก็เป็นพวกสีนะเพื่อนนะว่าเราจะเอาสีสว่างสี เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะ คลิป เอาลงมาแล้ว ก็วิธีการถอดเสียงนะเพื่อน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ตัด คัดลอก แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะเพื่อนๆนะ 2-3 อย่างนะผมจะมาพูดนะ คลิกขวาเพื่อนๆนี่คือถอดเสียงนะเสียงวิดีโอเราถอดเสียงก็คลิกขวาลงมาเพื่อนๆเลื่อนมาที่ตัวนี้นะ แล้วกดเข้าไปเลย ต่อมา มันก็จะได้เสียงที่เรา อัดมากับคลิปนะเพื่อนๆเราก็สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้ แล้วถ้าตรงไหนเพื่อนๆเสียงเบาก็สามารถเพิ่มเสียงขึ้นได้นะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆถ้าสมมติตรงนี้ผมเสียงมันเบานะเพื่อนนะผมก็จะคลิกตรงนี้ คลิกไป1คลิกแล้วผมก็จะเลื่อนคลิกมาสักตรงกลางนี้1คลิก แล้วก็ตรงนี้สัก1คลิกเพื่อนๆแล้วตรงนี้อีก1คลิก ผมก็จะทำการลากเสียงขึ้นนะเพื่อน ลากเสียงขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลย เห็นไหมเพื่อน พอเราลากขึ้นมาลูกศรนี้ก็จะลากขึ้นนะแล้วเสียงข้างล่างนี้มันก็จะลากขึ้นมา ผมลากตรงนี้อีก1คลิก เสียงมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมเพื่อน อันนี้คือการเพิ่มเสียงลดเสียงนะเพื่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนอัดมาแล้วแบบว่าเสียงไมค์มันช็อตก็สามารถ ใช้แบบว่าปิดเสียงรบกวนได้นะเพื่อนก็คือนี่กดตรงนี้เลยเพื่อนกดมาที่เสียงก่อน แล้วก็กดตรงนี้มันจะเป็นการปิดเสียงรบกวนนะเพื่อนนะ กดไปปุ๊บ แล้วเสียงพวกปืนเสียงอะไรมันจะเบาลงนิดนึง เพื่อนๆเห็นไหมครับคือว่ามันเสียงจะเบาลงนะครับ ผมเปิดให้ดูนะเพื่อน เสียงมันก็จะดังกว่ากันนะครับเพื่อนๆมาด้านข้างล่างครับข้างล่างก็เป็นเสียงของวิดีโอนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงดัดแปลงนะเพื่อนๆนะข้างล่าง เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอันนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าเวลาสมมติเวลาผมยิงหรือเวลาผมพูดอ่ะมันถึงจะดังเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียงให้ดูมันจะเป็นคล้ายๆซุกเสียงวินเนียมอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆลองหาใช้ได้เลยเสียงเนี่ยมันจะมีเสียงใหญ่ เสียงไฮโล เนี่ยเพื่อนๆ
นี่ไงนี่ไงทุกคนยิงคนอื่นไม่ดูอะ
เนี่ยเสียงมันก็จะออกแบบเล็กๆนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็หาปรับใช้กันได้อันนี้เสียงใหญ่นะเพื่อน เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้กับวิดีโอของเพื่อนๆได้นะครับ อันนี้เสียงนะเพื่อนนะผมบอกไปแล้วนะ ก็ ตัดต่อนะเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากนะเพื่อนๆก็อยู่ที่ คนเราจะจินตนาการไปแบบไหนนะเพื่อนนะ คนเรามันจินตนาการไม่เหมือนกันนะเพื่อนเวลาตัดต่อ ก็ด้านเสียงเอฟเฟกต์ ก็คือตรงนี้นะเพื่อนนะนี่ พวกเอฟเฟกต์เพื่อนๆก็ไปหามาใช้ได้ มันจะมีให้ใช้นะเพื่อนๆเอฟเฟกต์ นี่ว้าวเพื่อนๆว้าว เห็นไหมเพื่อนๆว้าวถ้าเพื่อนๆจะพิมพ์ค้นหาก็ได้นะแต่เพื่อนๆต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะเพื่อนถ้าพิมพ์ภาษาไทยมันจะไม่ขึ้นนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมว้าวมันก็จะมีให้เราเลือกขึ้นมา เราเลือกใช้ได้เลย
Wow.
อันนี้ด้านเสียงนั้นเพื่อนนะ แล้วทีนี้ วิธีการตัดนะเพื่อน ตัด เพื่อนๆก็เลือกจะตัดตรงไหน ตัด สมมติผมจะตัดตอนนี้ ผมก็แค่กดตรงนี้นะเพื่อน ตัดนะเพื่อนนะกดไป ปึ๊บ อันนี้วิดีโอเพื่อนๆจะแยกออกจากกันละเห็นไหม แยกออกจากกันละแต่เสียงมันไม่ได้ตัดด้วยนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆอยากตัดเสียงด้วยก็คือต้องมาคลิกที่เสียงก่อนแล้วกดที่ตัดใหม่นะ มันก็จะแยกออกจากกันเหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือการตัดนะเพื่อนนะ นี่คือการตัดนะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆตัดผิดก็ ถ้าสมมติเพื่อนๆตัดผิดจากวนกลับไปก็กดลูกศรเนี่ยเลิกทำหรือว่าวนกลับ มันก็จะกลับไป ในที่เพื่อนๆยังไม่ได้ตัดนะ เห็นไหมมันกลับมาละ เหมือนเดิมนะเพื่อนนะเหมือนเรายังไม่ได้ตัดไปนะ ตัดเสร็จปุ๊บทีนี้เพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์ ก็ให้เพื่อนๆมาที่บวกครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาเอฟเฟกต์ของเพื่อนๆที่ไปดาวน์โหลดมาใช้เองได้นะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆใช้ในนี้แล้วกลัวมันจะติดลิขสิทธิ์ก็ไปหา ดาวน์โหลดมาใช้เองได้นะ ก็ผมมีของผมอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวผมหาแป๊บของผม นี่นะผมก็จะเอาตรงนี้เข้ามาพวกเสียงเอฟเฟกต์ผม อันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ผมนะเพื่อน ถ้าผมจะใส่ตรงไหนผมจะใส่ตรงไหนผมก็เลือกใส่ได้นะ เนี่ยสมมุติตอนนี้นะเพื่อนผมยิงเขาตายเสร็จใช่ไหม ผมจะใส่คำว่า ยาฮูนะเพื่อนตอนผมยิงเขาตายเสร็จ ผมก็จะลดระดับเสียงลงมาหน่อยเพราะว่าเปิดในโทรศัพท์มันก็จะดังไปนะ ก็สักประมาณ14ก็ได้เพื่อน14นะ กำลังดีก็เลื่อนมาให้มันตรงกับเส้นนะเพื่อนเส้นเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีเส้นขึ้นมานะเพื่อนๆก็ลากมานะเพื่อนๆเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนกลับไปฟังดู เวลายิงตายเสร็จมันก็จะขึ้นเสียงนะ เห็นไหมเพื่อนได้ยินไหมเดี๋ยวเอาใหม่ เห็นไหมเพื่อนมันเวลายิงตายเสร็จมันก็จะขึ้นเสียงนะ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่เสียงอะไรตรงไหนเพื่อนๆก็แค่เลื่อน ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อน เลื่อนมาแล้วเพื่อนๆก็วางไว้แล้วก็คลิกเสียงลงไปนะ ใส่เสียงกลองตรงไหนก็ได้เพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนเลย ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กับวิดีโอของเพื่อนนะอันนี้เรื่องเสียงนะเพื่อนนะ เสียงแล้วก็ตัดก็ได้มาแล้วนะเพื่อนๆตัด คัดลอกลืมเพื่อนๆสมมติผมตัดตรงนี้นะเพื่อนนะผมตัดปุ๊บ ได้มาละผมคัดลอกคลิกขวาเพื่อนๆ คลิกขวาขึ้นมานี่ Ctrl C เพื่อนๆกดเข้าไปเลยปึ้ง แล้วให้เพื่อนๆกดวาง Ctrl V นะเพื่อนวางไปเลยนี่ เพื่อนมาใส่ตรงนี้ ถ้าสมมุติเพื่อนจะตัดใส่เข้าไปอีก ได้เป็น3อันเลยเพื่อนเหมือนกันมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะ3อันนี้ นี่ มันก็คือที่เพื่อนๆตัดมาก็คือจะเหมือนกันหมดเลย3อัน ภาพซ้อน ก็สามารถใช้ได้นะเพื่อนๆ เวลาภาพซ้อนก็คือ เวลาเพื่อนๆเล่นอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นภาพซ้อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพมันไม่ซ้อนนะเพื่อนนะ มันต้องเป็นภาพอีกแบบนึงนะเพื่อนนะมันถึงจะเป็นภาพซ้อนนะ ก็สามารถลากมาวางข้างบนเนี่ย แล้วเวลากดเล่นไปวิดีโอมันก็จะเป็นภาพซ้อนนะเพื่อนนะ มันซ้อนนะเพื่อนๆมันซ้อนนะแต่แค่เราใช้ฉากเดียวกันนะ หรือว่าเดี๋ยวผมเอาวิดีโออื่นมาใส่ดูมันจะซ้อนไหม วิดีโอ อันนี้แล้วกัน ติดลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้เดี๋ยวไม่น่าติดนะเพื่อนๆนะ เอาเป็นตัวนี้ ถ้าสมมติผมยิงอยู่นะเพื่อนๆนะ ผมยิงอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิด มันก็จะขึ้นมาเป็นภาพข้างบนที่เราซ้อนนะเพื่อนๆนะ มันจะขึ้นมาเลย อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ตัดต่อคัดลอกวาง หมุนภาพนะเพื่อนๆซ้ายขวานะอันนี้ เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูตัวหนังสือนะเพื่อนนะ มันจะกลับกันนะ ก็คือมันจะกลับกันนะเพื่อนสามารถกลับได้เพื่อนจะกลับวิดีโอนะ กลับคืนนะเพื่อน นี่หมุน ตัดขอบเพื่อนๆ ตัดขอบ ตัดหน้าจอลงเพื่อนๆจะเอาเหลือแค่ไหนแค่นี้ นี่เพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะแล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเลย อันนี้กดใช้นะเพื่อนนะ ลบ นี่นะเพื่อนลบ กดคลิกเพื่อนๆจะลบอันไหนลบอันนี้ ลบทิ้งไปกดลบได้เลยเพื่อนไปเลย เสียงเพื่อนๆก็หามาใช้เองได้นะเพื่อนนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพื่อนหรือเปล่านะเดี๋ยว นี้เป็นหน้าจอแบบ กรอบคล้ายๆกรอบนะเพื่อนๆนะ มันเป็นคล้ายๆกรอบนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้เอาได้นะ อันนี้เลิกเวลาเพื่อนๆใช้เสร็จวันนี้ก็มานี่นะ ลบปึ้งมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเพื่อน อันนี้อ่ะไอ้นี่เพื่อนๆมันเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าคล้ายๆหมุนหมุนหมุนมาเวลาเราเปิดฉากอะเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าสมมติผมอยากให้มันหมุน ผมอยากให้มันมาเปิดตัวเงี้ยเห็นไหมเพื่อน ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้ตาม สบายเลยนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะหาใช้กันได้ตามสบายเลย เอฟเฟกต์นั้นเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆ ตรงนี้นะเพื่อนบันทึกเสียงนะ เหมือนเราพากย์เสียงใส่วิดีโอนะเพื่อน ถ้าสมมติช่วงไหนของวิดีโอของเพื่อนๆไม่มีเสียงนะ ก็สามารถพากย์ใส่เองได้นะเพื่อน อ่ะตรงนี้ผมไม่มีเสียงนะ ผมก็บอกว่า ผมจะพากย์ใส่นะ เฮ้ย ตรงนี้ไปไหนกันหมดอะ ผมก็ทำการพากย์ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนะ ก็พากย์ก็คือกดเลยนะเพื่อน กดสตาร์ทไปเลย แล้วก็กดนะ เวลาจะหยุดก็คือปุ่ม spacebar นะเพื่อนกดไปหนึ่งทีนะ มันก็จะเป็นการหยุดเสียงที่เราพากย์นะ เรามาฟังกันเพื่อน เฮ้ย ตรงนี้ไปไหนกันหมดอะ เห็นไหมเพื่อน อันนี้คือเสียงที่เราพากย์นะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปวางตรงไหน ลบทิ้งไปเพื่อน เอฟเฟกต์ลบทิ้งไปเพื่อน เดี๋ยวนะเพื่อนนะ นี่ก็ขยายนะเพื่อน ขยายเข้าขยายออก เวลาส่งออก มาด้านส่งออก ส่งออกอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อน นี่ อันนี้ก็คือความละเอียดของวิดีโอนะ เพื่อนๆเลือกได้สูงสุดถึง 4K นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ลงมา เพื่อนๆก็เลือกได้ว่าจะเอาไปไว้ไดร์ไหนนะเพื่อนกดตรงนี้นะ บวกขวามือ แล้วเพื่อนๆก็สามารถเลือกไดร์ได้ว่าเพื่อนๆจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน ก็ตามใจเพื่อนๆเลย กดตรงนี้แล้วเพื่อนๆคลิกเลือกโฟลเดอร์ ส่วน frame rate ก็แนะนำ 60 fps นะครับ ส่วนอันนี้ก็ให้เป็น MP4 นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อทุกโปรแกรมใช้เป็น MP4 เกือบหมดแล้วนะเพื่อน อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับมันนะ มันก็จะเป็นเหมือน พวกอะไรพวก CPU พวกการ์ดจอนั้นเพื่อนนะ ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับมัน มันเป็นการบันทึกภาพนะ นี้เสร็จปุ๊บก็กดส่งออกตรงนี้เลย ก็น่าจะไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ได้ความรู้จากคลิปนี้ ก็เอาไปใช้กับคลิปเพื่อนๆได้นะเพื่อนนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะเพื่อนนะ คลิปหน้าผมก็จะมาสอนเรื่องทำแบบนี้นะเพื่อน นี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมลบออกให้หมดก่อน ผมจะมาสอนทำข้อความแบบว่าขยับนะเพื่อนนะ เป็นคล้ายๆแพมเพจอะเวลาแนะนำตัวเองอะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำนะคลิปหน้านะ นี่ บวกไปเลย ผมก็จะมาสอนเพื่อนทำ ผมจะเปิดจอเต็มให้ดูเพื่อน
Blurry face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
นี่นะเพื่อนๆ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนนะ วิธีการทำ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ